สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าพี่น้องปองปาย
โอ้โหบ่ฮู้
น้องไส้ละ
ค่ำๆ แล้วก็มาแล้วก็นอนเลย นอนในเฮือนนั่นแหละ มื้อเสียนะ
ต้องใส่เกือบปอกนอนอยู่นะพี่ กูจะลงเกือบป่าเมื่อ
เมื่อคืนคนจนเต็มเนาะเมื่อคืนน่ะ เหลือวงหนึ่งพี่น้องปองปาย พี่นางเนี่ยบ่ได้เมือบ่พี่นางนะ ใส่อีน้อยนะซะ
ร้านเขาเมียนกับอันนั้นแล้ว
โอ้ย กูมีความสุขเลย แต่จะมีความสุข กูน่ะเบิ่ง
ทำไมมันบ่ได้เขาเมียน
กูมีสีมีสัน กูมี
อันนี้นอนอันนี้
มีปัญญา มีหัวคิด
ไผซะตัวนี้นะ
อาช่วง
ก็ไผ
ก็บักมอด
น้องมีหัว
ก็บักอันนั้น
สบายดีพี่น้อง
ขอแจกให้นะ
บ่ได้นอนเบิดคืนพี่นาง
สบายดีพี่น้อง
สินอนหลับอยู่ในหมู่สวดๆ จ้ะ
สบายดี ก็บ่หลับ ไว้กัน
เอื้อยใหญ่เอื้อยน้อย
สบายดี
เฮ้ย เอ็งน่ะตา เอ็งน่ะหลับ อะหู เอ็งน่ะได้ยิน อัน มา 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 กินข้าว มา มา มา
นี่แหละผู้ดีแล้วยอมข้าวลงไป
หาข้าวลงมาก็เจ้ากิน
มาอันเดียวกัน
หมาน่ะก็เห่า เฮ้ย
บ่
หูนี่ได้ยิน
เฮ้ย หมาน่ะ
อันตาน่ะหลับไว้เองน่ะ
หมาน่ะเห่าแซวๆ ทางนี้
เห่าทางนี้มา
ป้า เฮานอนหลับ
บ่ได้ฮู้เมื่อยจังนี้คะแนนน่ะ
นี่นะเฮ้ย ว่าจันไม้ตอกนี่แหย่ขึ้นมาเนี่ยว่าซั่น
อ้าว ว้าว
โอ้ จะมาสอนยังไงเมีย
เพิ่นก้มลงเบิ่งอีหยังเขาบ่เห็นติ
กูก็อยู่นี่ ส่องเบิ่งรถบักดึกบักดาวนี่ ตอก
ไม้นะ
แหย่ขึ้นมา 2 บาทกูก็ มึงเห็นตินาง บ่เห็นแล้ว บ่เห็น
ขนาดตาบ่หุ่ง บ่หุ่งยังให้ไทย
บ่เห็นตอก ตอกเข้าเพอเวอร์ มันสิบ่เห็นจังได
แหย่มาแล้วป่องไหน
เขาบ่บอกนะ มาบอกเลขบ่
นี่นะ นี่ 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 แหย่มา นี่ นี่ นี่นะ กูก็ส่องเบิ่งรถเขานี่
ได้ยินเบิดหมาเห่ากะหาตาน่ะละ
รถ
เนี่ยนั่งอยู่
ดาวนี่
เห่านะฮะ หมาก็ได้
เห่ามาเนาะ
เห่ามาตามทางฮะ
นั่นรถบักดาวนี่ อีซูบอกให้กูเบิ่ง
เห่าเย็นๆ บ่พี่นาง หมายถึงว่า
ก็คือมันเห็นนี่แหละ
บ่ จะคือมันเห็นคนเห็นหยังนี่นะ
แต่คนมันก็บ่มีดอก บักจวงยางมึงยังบ่มี
เนาะป้า มันก็บ่ได้เฮิงดอกเห่าเนาะ
กูก็เลยนางสอบมึงดูนาง บ่มีนะปะ พายไปมาแหย่อยู่ทางตาราง กูกลัวสิแหละ คน ก็เลยนาง เอาต่อเอาไปมา
<coughs> ดำๆ หาผ้าห่มมานะเฮ้ยว่ะ หนาวว่ะ มันมื้อก่อนมันขึ้นหลายแต่ผ้าห่มนะว่ะ
เฮ้ย เต็งนะ เอา
เอาสิ้น
เอาสิ้นนะลงตุ้ม
เออ
เสื้อนะตุ้มแขน ถือมา
หนาวเฮ้ย
มันสิหนาวเด้
ข่อยนะเขาถืออยู่แล้วอันนี้นะ
สาวตายตลก
ตาเอ้ย บ่เมือบ่ ของเฮียนเฮ้ย มื้อแลงสิมานอนไสนี่เจ้าน่ะ บ่ได้มานอนพี้บ่ ฮะ
กูบ่ทันได้เมือเลยนี่ จังว่าเขาเฮ็ดหยังแล้วพุ้นใด เขาเฮ็ด กูสิไปเบิ่งนำเขาอยู่ เขาสิไปเฮ็ดตู้เฮ็ดอันนั้นไว้ ให้เอื้อยอุกใจเด้ ให้มันแล้วนั้น
ไปแน่เนาะ
มาแล้วก็ไปปองไว้หั่นโลด
มาเฮ็ดไว้นั่นแหละ คะแนนแท้
เออ สิบอกว่านี่ นี่จุ่มนี่บ่ทันตื่น บักหันก็สิเข้ามา กูบ่เมือได
บอก
สิเมือ มาอีกแล้ว <coughs> หมากูนั่นบ่ได้กินข้าวแล้ว มันมีแนวกิน หมากูสองโต
อันนี้นี่
น้ำต้มหั่นน่ะเฮ้ย
คือแย่
โอ้ย ใจบักกอดเอาให้หมา
เออ
หมาเห่านะ
นี่
เชิญอยู่นั่นนี่
กูก็นั่งอยู่นี่แหละ เมียบักหะใบ เมียบักไส้นั่ง
แย่ตก
มึงให้กูส่งเนาะ
อันยังติ
ขนาด
ขาวพันนี่ขึ้นมา
เออ
2 บาท
มาหยอกป้า
กูเลยว่าเอามา ไอ้ผัดมาแย่อยู่ทางตาราง เรียกมึงซอยกูเนี่ยตี้ว่านี่
เออ
ขึ้นมานี่ เฮ้ย เอาไปเห็นนะป้าบ่เห็นแล้วมันปีนหน้าไปผมก็เว่ากันอยู่
เออ เฮ้ย
มันได้ไปเว้าเรื่องราว แล้วก็ขยอกนี่เนาะ
เออ เว้าในหนึ่ง
มึงขึ้นอะไรนางบ่มา เว้าเมียไป มึงขึ้นอะไร
เมียตาย เมีย เอาไว้ เจ้าขับรถเอาผู้ซ้อนทางหลังนี่ตี้ว่าซั่น
เออ
ย่าน
มันย่านนั่นแล้ว มันละอวยหน้า มันผมมักอวยมาหากูนี่ เออ นั่ง เบิ่งรถบักเห็นแล้วบักยาวอยู่นี่
เอาตอกมาแย่
กูบอกให้นุ่งเสื้อแขนยาวก็บ่นุ่ง ขายาวก็ให้นุ่งมาแล้วนี่
ลากมา นางเบิ่งดูยังไผมันอยู่
แน่จริงคือมาบอกแบบเห็นตัวเลขเนาะ สิใส่เป็นหูละร้อยเบิ่ง
บ่มี แม่นบ่มาดีก็บ่มีหยังนั่น กูว่ารถบักดาว สูบอกให้กูเบิ่ง กูเลยเบิ่งรถเลาะลานนี่แล้วย่านเขาเอาไป สั่งไว้ บ่ได้ล็อกคอ มันว่า
ของเฮาก็บ่ได้ล็อกคอของเฮา
ว่า
ไปสิได้ล็อกคอของข่อยก็บ่ได้ล็อก
บ่เสียดอก
ของคนชั่ว
มันบ่แม่นยามบุญนะวัด นี่มันงานอันเฮา <coughs> หลับได้เฮาบ่ได้ยิน
วันศุกร์พู้นแหล้วสิมาห่อข้าวต้ม มันเย็นมาวันเสาร์จนกูละเลิกกันสิมารวม หากวันอาทิตย์บ่ปาเลิกกันสิมารวม
มื้อแลงครับ
วันอาทิตย์
มื้อแลงสิมานอนนำอยู่มื้อแลงน่ะแล้ว
อ่า
บ่แล้วแล้วยังพุ่นแหล้ว
มึงดูคนในรุ่นนะก็มันแย่ขึ้นแต่เพียง
เออ
มันแย่หยอก
โอ้ ยกูนั่นแหละว่ะ
คักอีหลีพี่อ้ายนี่
ขึ้นไปเห็นเลยเห็นหนุ่มส่ง
เออ
กับเสืออันนั้นเสืออัน
กูมาเห็นเพิ่น
ตัวลายบ่
บ่ขึ้น
หันบ่
บ่แล้วขึ้นไปเดี๋ยวนี้เห็นมันตา
สู้ปลูกแก่งเพิ่นละเพิ่นมาหนุบตัวเองเฮ้ย โอ้อันโตกูเคยนุ่งว่าซั่นซะ
โอ้ยเสืออัน กันเฮาเด้กับส่ง ชื่อบุญบ่น่ะ ขึ้นไปคือยืนอยู่
ส่งสีดำบ่เฮ้ย
มันเป็นสีหมากปัง
สีหมุนๆบ่
ปังน่ะ
กูเห็นหวังกูเมื่อบ้านน้องแต่น่ะ
นุ่งตลอด ขึ้นไป
หือ
พอเขาแม่มานั่งอยู่เพื่อนนะมันขางนี่ ไปนั่งพากันไปนั่งเนาะ
เออ มักนั่งหั้นเด้เล่นกับหลานน่ะ หยอกกับหลาน
สบายมาแล้ว
เสื้อผ้าแล้ว เสื้อผ้านั้นชงนะก็ยั่งอยู่ได้
นั่นแหละ
เสือนะฮะตบไว้ชุ่มเก่าชุ่มนั่งก็
มาแล้ว
มันสิถือเป็นบ้าหยังก็ไว้ให้ลูกให้เมียเบิ่งละวะ
พี่จ้าเก็บไว้
ผ้าแต่น้ำเพื่อนน้ำมันส่งวง
มึงก็สักไว้เลยน้อย
อันเสือนะฮะชักแต่ไปผู้เสือนะ
ไว้ให้ลูกเบิ่งให้เมียเบิ่งละวะคันโตมันเก่านะคันโตมันใหม่ก็บังให้แล้ว
สักไว้ละบ่ บ่มีโตเราไปเองแล้วเบิด
คันแม่นว่าที่บ้านนี่กูละยินบ่ละยินอีนั่นทวนนะเว้า แม่นะ แม่แล้วตายนะแม่แล้วบ่มีให้บ่มีหน้าให้แม่แล้วบ่มีหยังให้ทวนเอ้ยกูบ่มีหยังให้มึงกูมีแต่สิ่งเก่า
พังเนาะเขาจะว่า
สิเฮ็ดอิหยังสิแล้ว
บาดีพี่น้อง
มีสิ่งเก่าพื้นหนึ่งกูจะให้มึงให้มึง
<coughs> บังได้ตอนใดเฮ้ยคัน
แม่บ่มีหยัง
เฮ็ดสังฆทานแล้วบ่หรือแนวใดจั่งบัง หรือแนวใด
ก็มีเครื่องใหม่แล้วก็
บ่
บังให้แล้ว
บ่มีนะ
เอาหัวนอนกู
แน่บ่มีแล้วก็ยา
บ่มีกระชงก็มีแต่ชงแบบก็ละนุ่งแล้วก็ป้าแหละ
อืมเก็บไว้
ป้าไปให้ลูกให้เต้าเบิ่งให้เมียเบิ่ง
เบิ่ง
อีแหล่นะมันยังบูชา ของผัวมัน ของผัวของเมียก็เอาไว้เบิ่งเฮาแล้วซักแล้วก็เอาไว้เขาตู้เขาเก็บ
โอ้อีแม่ตัวเราหนุ่งใจขาใจเอยังแกะไปฉากเอา
ใครจะมี
เก็บไว้นะ
หูปมีอยู่
เก็บไว้ โหบแล้วไปขยายไว้คันนี้
ขยายแล้วมันพูด
เพิ่นไปขอพรบ้านโพนเด้ตอนนั้นน่ะ
ที่แล้ว
ยังใครยังมีโหบไว้
ถ่ายกับเฮาเนี่ยถ่ายผู้เดียวเนี่ย
บัดเฮาเห็ดบุญเห็ดศีลก็
ว่าสิโทรหาหลานเมื่อคืนนี่มัวแต่ <laughs> บ่ได้โทรซ้ำหั้นน่ะ
โทษช่วยกันในเด้อปันมันมามัน
อันน้ำมันปลามาเกลือมาเลยเด้อ
เออๆๆ
ช่วยกันเนี่ย
บ่ทางเจ้านี่ก็
มาสิจูด
บ่ แม่นั่นคันว่ามัน
เฮาก็สิจูด
บัดแล้วกูจังสิเมื่อกูจังสิมา
สิมาแล้วบ่ให้ของให้ค่าเด้อเฮ้ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนอยู่ชานนะพี่เด้อมานำลูกนำเต้าบ่ให้
กูสิเบิ่งเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ตู่พางไว้
เฮ็ดขนมทางให้มานำทางดองๆพี่จะข่อยหาต้อนหาพี่ประพี่ให้ว่า
กูบ่ตันเมื่อบอกพ่อมึงให้พ่อมึงอยู่เตียง กูเมื่อเขาเฮียนฟางหาน้ำมัน
อือๆๆ
ไปนำค้ามาใส่
มา
อือๆๆ
คอกให้เจ้าทรนอกตอนนี้นะให้มาให้ง่าย ห้องใส่หักษาข่อยเอิ้นแล้วนั่นของข่อยเคยเนาะคือว่าแหละ ห้องรักษาไปมันคุณศีลคุณธรรมของเจ้าเอิ้นนะ
แต่ครอบ ครอบอยู่เป็นชั้น
อือๆๆๆๆ
บูชานะคือ
<coughs>
นะข่อยผัวข่อยบ่ได้เข้าทำย้อนแต่ข่อยเข้าอันนี้ข่อยก็ บัดข่อยไปเบิ่งก็ยังของรักษาข่อยเก่งแต่ได้
อืมๆ
เขาคนละอย่างนะ มือเลยเป็น บ่เป็นบ่เป็นสิได้มันอยู่ไกลกันชูเอ้ยมันก็สิมีแนวกุ้มแนวกองมันนั่นแหล้วเราก็ไปดีถึงสุขแหละ
แก่ไฟเข้าไว้
เสียจังไดคันอยู่กับเฮายังว่าเฮาสิได้อันนั้น เล่าน่ะก็สิบ่อยากเป็นมาหักสิมีแนวแต่ บ้านนะบ่เขาก็ยังว่าบ้านอาหารนะมันสิมีแนวนั่นแหละ กอมไปเห็นบ่น่ะ
อืมๆ มีแนวกล่อมไปแล้วขนาดเราเว้าเรายังก็ยัง
เว้าก็ยังบ่พังเนาะ
เอาพ่อเอเลาว่าคนดีๆคือแม่นเราสิไปผูกบ่เราอะ
ห่วย
ข้อยแก้แล้วเราอะนั่นนี่นะถ้าบ่มีแนวกล่อม
คือเฮานี่เฮา มันอยู่กับเฮายังว่าเฮาได้เบิ่งและผัวเว้านั่นน่ะมันต่างแม่นบ่เฮาก็เบิ่ง อันนี้เพิ่นอยู่ไกลเฮาแล้วไผเลยสิเบิ่งให้เฮา
อืม
มันก็บ่อยากเป็นจักคนเลยชูเอ้ยฮอดบ้านไผบ้านมัน
จั่งใดแหละสู้ไปเอ้ย <coughs>
มันบ่มีแต่เฮาดอกเฮ้ย
คือใจแต่ว่า
เอาแนวนั่นแหละ
อืม
เออ
กูกับ
คนแต่โตหั่นแหละ
ไอ้สิบอกคือกัน นี่ทำมาเมื่อให้กูหันมา
โอ้ยน้ำตกให้มาก็ได้
คิดแต่ว่าเอ้อไปกันคู่คน
อืม
อืม
เมื่อแล้วก็แต่ไว้ให้ผัวกูเกลือให้
ตำใส่คนหั่นแหละไผตำก่อนละวิทย์ก่อน
แม่น
อันนี้นะ คือใช่ว่าบ่เป็นแต่เฮาเนาะนอน
โย
โดย
คือใช่ว่าบ่เป็นแต่เฮาแม่นโพ
มันโผ
อืมๆๆๆ
เป็นเบิดในโลกนี่ชูเอ้ยตัวนี้นะโลกตัวนี้มันเที่ยงมันแท้ตัวนี้นะคือพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าเลยแหละเอาก็ตัดไปนำ
ไปช้าไปไว อืมๆ
คุณโน่กูหันตื่นคุณโน่กูนี่
ทำใจเอานั่นแหละมันก็บ่เศร้าไว้แหละคัน
เมื่อเป่า
อือๆ
2-3 เดือนไปเห็นมันยังตำอยู่หั่นแหละมันเห็นอันนั้นนี่ก็แทงตำคือว่า
โรงเรียน
อืมๆ
ไปมาเขาจุบไปเขาพาเมื่อสัก
ให้รีพาเมือ ใส่ข้าวบูชาน่ะ
แน่แต่เด้อเขาปล่อยวัวเขาสิบ่โผ
โอ้
วัวเขาสิหลัก เขาเสียไข่แล้ว เสียไข่ยังบ่อยู่ ทุกกระทุ้งมาให้บักเขาอันนั้นให้มาคนก็จะหน่อยบักก็เสียเพ
อืมเนาะ
ข้าวเดียวบ่มากระโพด
อือ
เขาก็ปลูกเขาก็ใส่ขี้งูอีกวัน กูจะให้ลูกกูกิน อยากให้ลูกให้มากูอยู่ เอาอันนี้ เราเห็ดนั่นเม็ดแล้วก่อน
ไปได้อีหมูอยู่ใช่ไหม
เออ มักซ่ากูเลยเนาะ มันให้น้ำไป
เว้ามาแล้วก็คิดฮอดผัวเพิ่น
ในก็เด้อ เจ๊นะ เอออันนี้ก็แก้เพื่อนน่ะ มันจกไข่ในทงดำน่ะ
ทุกมันให้มันเอาให้
พี่น้องเอ้ยวันนี้เราก็เซลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เชื่อพี่
สบายดีสิเมื่อนะพี่น้องเอ้ย